ถือว่าฮอด บ่อนแต่งอยู่โคกินเลย
โอ้มานเนาะวันนี้เนาะ
มานอยู่ได้
อืม
ได้นกเป่า3แล้วก็
คอยมันเก็บ
นก
มันเจ็บบ่
ผูควายตัวนึง
เลยค่อยได้ก้อนเถอะ
แล้วก็หัวหน้า
ค่อยเอาก้อน
นายพรานประซิวเพิ่นได้กระหอกตัวนึง สิได้แต่งอยู่โคกินได้บัดนี้เพิ่นๆ
กิน
สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ที่ติดตามนะครับช่อง SouphanBanna เอาคลิปวิดีโอนี้ก็ ขึ้นป่าหาอยู่หากินนี่คือเก่าเลยเพื่อนๆถือว่าคลิปนี้ค่อยมากับทีมงานอยู่4คนมีคอยแล้วก็ บาปันแล้วก็ หัวหน้าดอนแล้วก็หัวหน้าประซิวเพื่อนๆเอาก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อนๆเด้อเพื่อเป็นแรงอกแรงใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอ ไปมานี้เฮา เลาะเข้าไปใส่กุ้งไห้บอนเก่า อ่ะเพื่อนๆถือว่าคอยกระสอยนกเป้าลงเลยเพื่อนๆเพราะว่าปันเพื่อนไปเก็บ
มาทุกคนสองแต้มนะ คือปีมันไหลเอา กดโห้ยพะโลด เอามา
นก กับกระเล่นเข้าอยู่ได้เพื่อนๆ สังเกต เดี๋ยว ไม่ต้องสู้ อยู่ถึงๆแหละทางกระเล่นแน่นะนกปลิวเลย แต่ค่อยก็ไม่ได้สอย ถ้าสอยนกเป้า มองไปมองไป รอลุ้นไปทำกันว่า นกเป้าสิเข้ามั้ง นกแดงมาแล้ว นกแดงมา เอาแล้ว เข้าแล้วแดง เพื่อนๆถือว่าค่อยสอยนก เป่าลงแล้วนะมาปั่นเพิ่นไปเก็บแล้ว ลองย่างมา
มานเก็บไว้ มานเก็บเอาสุพรรณมานสอย ตัวพี่ใหญ่ไปเลยตัวนี้ น้อย มาเลยได้3แต้มแล้ว
เพิ่นก็มาฮอดบอนทีมงานเฮาอยู่เลยถือว่ามานี่บ่นี่
มานอยู่
เป็นเยอะเลย
มานอยู่มานี่
มานไปเลย
มาไปแล้ว
กระเหาะตัวหนึง
เดี๋ยวได้เก็บปลา
ไปป่าต่อพี่เฮาไปป่านะ
โอ้โอ้หางเราถงมาแต่ไกลเลยทุกคนเอ้ย
โอ้ หางรถถุง
เบิ่งหางมันก็ยาแล้ว
แม่นบ่แม่นเอาหางตัวอื่นมาเน็บจะถงใช่นะ โอ
เบิ่ง้หำผมบ่ หำ
มีเพิ่งเนาะครับ
ถือว่าเพิ่นก็มาแล้วได้
โอ้ ตัวเถอะ
ถือว่าสายพอสมควรแล้วได้เพิ่น ก็สิได้ ย่างเอาไปบ่อน พักบ่อนเช้าพุ่นละเพราะว่าได้ยินเสียงหัวหน้าดอนเพิ่นมาแล้วไอ้หึมๆแล้ว บ่ปันกับนายพรานซี่เพิ่นเอา ของอยู่ของกินออกไป ก่อนเลย ถือว่าฮอด บ่อนแต่งอยู่โคกินเลย
โอ้มานเนาะวันนี้เนาะ
มาอยู่ได้
อืม
ได้นกเป่า3แล้วก็
ค่อยมันเก็บ
นก
มานเจ็บบ่
ผูควายตัวนึง
เลยค่อยได้ก่อนใช่เลย
แล้วก็หัวหน้า
ค่อยเอาก่อน
นายพรานภาษีเพิ่นได้ของตัวนึงมาด้วยกันนะเพิ่น
โอ้
สอง
2แต้ม3 แต้ม
สาม
โอ้หัวหน้าดอนได้3
อ่า
อ๋อกระหอก
แต้มมาขนาด
3แต้มเลยทุกคน
เมดอันนี้ใบมัน
เบอร์ตองแล้ว <laughs> เบอร์ตองห่อใช่ป่ะ
ไม่ต้องห่อ้
โอ ตัวใหญ่ดีเนาะ
ง่ายเลย ก็เหาะห้องบ่นะ
ก็ห่อธรรมดานี่แหละ
กระเหาะสี่โตเนาะ
เดี๋ยวมันกระแจกกระแจกกระแจกบ่
เป้าสาม
เขาบ่ยิงตัวหน่อยขึ้นในพันปลาซิวยิงนี่นะ
โอ้ย
น่า อ๋อตัวตกเลย
เบิ่งดูคอยยิงแต่ต้นใหญ่ๆดำๆเลยนี่นะ
ตัวดำมาแล้วตัวน้อยนะ
ตัวน้อยปล่อยไปบ่
บ้า
ตัวแดงๆแบบก้อยเลยใหญ่นะ
อันนี้นะน้อยอันนี้นะ
โอ้เพิ่นมาเนาะ
นะถือว่า ผลงานรวมๆก็
รถจะไปนะไปได้เนาะ
ทั้งหมดก็ถือว่ามาอยู่ได้ มีก็เหาะ4ตัว
ครับ
หัวหน้าดอนเพิ่นได้
เจ้าล่ะครับ
3พันปลาซิวได้ก็เหาะตัวนึง แล้วก็ได้นกกับบาปันเพิ่น แต่งอยู่โคกินแล้วบัดนี้เนาะ ลงคนเธอเบาปั่นเพิ่นบ่
ลูกคนมันปั่นเป็น
สีมือ
ปั่นเราแซ่บเลย
สีมือบ่ปั่นร้อยได้
มาแต่บ้านไกลแล้ว
ตัวใหญ่มีโลด
เอาตัวเดียวบ่
ตัวเดียวปีงกันนั้นไว้
ปีไว้บนบกหอนะ
ปีงไว้ เมื่อตอนทางบ้านทางเฮือนแน่หรืออยู่หรือกินกัน ยังพูดดีกว่า
ปิดเนี่ย
หาอยู่ อะไรกันเลย
ป่านนั้นเพ่น
มีโอ้อะไรมา
หืม
มีโอ้อะไร
คุกนี่เยอะผมจะกี่เท่า
จักอีละ จักสูตรอีละ
ฮะ
มันมีจักสูตรอีละคือมัน ที่เขาได้ไง
คอยอาบน้ำร้อนก่อน
วิธีหนึ่งเขา วิธีหนึ่งเขาโดยที่ว่า
แนวเจ้ากาอาบแล้วน้ำหอน
พอเข้าเพิ่นหน่อยก็รอ มาใหม่ไปเลย
มีกระเตียวมวย
กินเนาะครับเดี๋ยว สูตรนี่สูต
สูตร
รที่แรกเลยนะ
จุดที่แรกก็มี
ถือว่าสูตรใหม่เนาะ มีเคยเฮ็ดแล้วก็มีผู้เฮ็ดอีก
เออมีประเทศอี คิดเอาเองได้ล่ะ ไปโม่แล้วละ สูตรบ่มีนะ
ปาดก่อนนอกกระสอบเนาะ มีมวย
เจอนี่บัดนี้ปึ๊บ
คือมวยสลิกนี่เนาะ
ปกเลยบัดนี้ตัวนี้
ถือว่าเป็นการอัดไว้เลยเนาะ
เออปิดเลย
แล้วก็ค้างเสื้อไฟ คือเก่า บ่ปั่นเพิ่น โคก็เหาะไว้ แล้วก็สิได้เฮ็ดเลยลาบบ่เฮ้ย
หลับเย็น
สิเฮ็ดลาบกินเหาะ โซนตัวที่เลยนี่ก็ สิได้ปิ้ง เอาไว้เมื่อตอนครอบตอนโค นี่ก็เอาไว้เมื่อแล้วก็เหาะซีโตนกแน่ นกกระจีเรียบร้อย
เอาเข้าก่อน เข้ากันนี่สุดยอด แผนนี้ได้กินเฉย ลองเมืองโลดบ่สือ นี่
คอยแล้วบอกให้นะจังเห็นนะคะ
นี่
ดำเถอะวะ
รู้จัก น้ำมันรู้จัก สอบจะสอบเลยเนาะ สอบน้ำมันก็ตายแล้ว ไม่ได้ซ้ำ แมลงเข้าหลายดึงไม่ได้ตัวนี้
ทำโทษ
เอาตัวนั้นเลย ขวาตัวนั้น
ครับไปไหว้เต๊ะ
เก่านะแพ้ อันนี้นะ
นก จีแล้วก็กวะแล้วก็สิได้หนีบแล้วก็คางไฟไว้ได้เพิ่น
บ่ได้อยู่ดีว่ะ
อย่าแม่อย่า
ไม่โมมาเห็นนอนอยู่เฮือนเช้า
เอา หนังนะ เอาแล้วหนัง กระดูกนะเอากระดูก นกเป่ามันคู่ยามนกเป่าเนาะ
ก็ได้ตัวมัน
โอ้อย่ามัดมันคือ ง่ายใช่
นี่เด้ นี่ได้สอน
ซิมเลยได้ป่ะ จบละแดก
อยู่ๆก็มีแห้งขึ้นมาปานนี้คือเป็นได้นะ
เดี๋ยวก็แป๊บนึง
ที่นั่น สำลาไว้สิเนาะตัวนี้เนาะ
ถือว่า ลาบเคาะเฮาก็ ซีนเคาะก่อนเอาไว้นะเพิ่น ส่วนกระดูก กับนก กับปิ้งสำลาซะก่อนจะเอาไปฟัก แล้วก็ซีนกระเหาะแล้วก็หนังมันก็ซอย เอาเลย ส่วน เพกับ กระดูกก็ต้ม กระเหาะที่ยังเหลือก็ปิ้ง สำลาไว้
ขีดอ้าว
นี่คือกัน ปิ้งสำลาไว้ ว่าปั่นเพิ่นจัดการเรียบร้อยเพิ่น
ไปฮะ แบดโลด
โอ้สองตัว
สองตัว
อีโต้ดีอยู่ได้เลย
บ่ต่อวีเฮาเนาะ เฮาบ่ใช่ต่อสอง
เขาแลนมา
โอ้เดียว
บอลนี่ก็ได้ยินเสียงไก่ป่าคันเลย ยังนอนละ
ผมทิ้งอะไร ไปคันนี่ก่อน ผมครึ่งแล้วก็ไปคั้นมดแดง
จะต้มจ้ะ กันต้มบ่
เนี่ย โอเค อันนี้ก็ถือว่า กระเหาะกับคั้นมดแดงมาที่ไปห้อยนะทุกคนเลย แล้วก็ น้ำกะทิมันนี่โละเอาน้ำร้อนโละเรียบร้อย ส่วนตัวนี้แม่นกระดูกที่เราฟักนะแล้วมาตำให้มันมุนนะ นี่ส่วนหัวหน้าประซีเพิ่นก็ซอยผักหอม เกมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ ระหว่างที่ค่อยซอยกระเหาะแล้วหาอยู่ให้กินพ้นทางตะไฟเต็มตะไฟแล้วพี่ ทางหัวหน้าประซีเพิ่นได้ย่าง ปิ้งสำลาปิ้งนกแล้วก็ปิ้งกระเหาะ ปิ้งนกปิ้งกระเหาะ แล้วก็ดิหม้อก็ ดิหม้อคือน้ำสดนะ น้ำสดต้มโหมาแล้วก็เครื่องใน นกแดกกระเหาะได้ โอ้หอมเลย มีโฮซิเคอร์เซ่นะรอบนี้นะ หอมขนาด
โอ้ยคือชุบแล้วตัวนี้
อ่ะสมจอย
แซ่บละ
แซ่บเลย
อะไร
แซ่บเลย หลายคนเลย อ่ะมันอากาศร้อนแต่เลย
แกงหัวลายใส่ลาย
น้อยๆใส่น้อย
โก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 
โอ้ จับหูไว้แท้
บา คือหอนเด้อวะ
โอ้ก้อยๆจับหูโลด
ตู้เย็นอยู่นี่เด้
เอ๊ะเอาพริกโคเฮาเด้
โอ้เลิก ทำสดมันตัวนี้
เดี๋ยวเป่าไหม สดร้อนๆนี่มันแสบนะ
เพิ่มปรุงต้มนี่แซ่บกว่าเราดิ
คอยจ้ะ
ที่ป่นนะใส่ต้มน้ำนะจะขัดนะ
พริกป่นนี่ป่ะ แกงแล้วเนาะ เก็บไว้ ยังตะโคอีกบ่ มีโคบ่
บ่โคนะ
บ่บ่ โอ้แม่งก็เด้ ได้หลายเติบได้
ได้หาไม้เชียงเมงเลยทุกคนเลยบ่าย2 โมงเดี๋ยวนี้กินข้าวเช้า
ผมให้เนี่ยมันเฮงกันเลย
เห็นบ่
แต่กูดูหมดแล้ว
ฝากหวยวะ
ปะเบิ่งจัง
โห้ยเพิ่นอย่าว่าโห้ยนะให้เตยนะบ่ แม่น
หวยยัง
ท่านฮอดเนาะให้เตยเนาะ อยู่ไกลๆเนาะ กินข้าวเดียวทุกคนแซ่บๆก้อยกระเหาะ
มีหนามอยู่หวยนะ
นี่ น้ำโห้ยเขาน้ำเช้านี่พี่จ๊าก
อืม
จนมันบอลมันมีก่อไม้ดอกก่อกระซะลายอยู่แถวนั้นนะวิทย์นำงานนะห้อย ที่หมูบ่ได้หลาย
โอเค
อืมยิ่งไกล อืมยิ่งกระหองนั้นเลย นะ
อีกเรื่อง โห้ยนะ
โดดหวย
เฮ้ย
ฝากในกระสาน
ปั่นเลยกูมาให้ท่านนะ
แล้ว
โอ้โห ทิศปลายเลยเธอได้ไปเบิ่งหรือว่าทิศหน้าได้ไปเบิ่ง
ให้มันใหญ่ป่ะ
มาให้ไปนี้แหละ สูงสูงสูงหรือนี่น้อยนึง
ชื่อข้างไหนทางไป
ฮะ
ชื่อข้างไหน
โอ้ยมียาเลาะนะโห้ยฮะเลาะไปแล้วมาเลาะแล้วมาเห็นโลด
อืม
อยู่แล้วก็ตัวโห้ยเนาะ
โห้ยฮอดทางนี่โห้ย
อืม
เรียรถ
ถือว่า ทีมงานของเฮาก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มเรียบร้อยแล้วเพิ่นๆและก็สิได้พักผ่อนแล้วบัดนี้ได้ คลิปนี้ก็สิได้จบไว้แต่เพียงเท่านี้เพิ่นๆขอขอบคุณขอบใจใน FC ที่ติดตามนะครับชม วิดีโอนี้แต่ต้นจนจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพิ่นๆเด้อ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้